สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋าฮานอยชุดโค้งสุดท้าย 3 คู่เน้นเท่านั้นนะคะ ในงวดประจำวันที่ 12 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 11 กันนะคะ ว่ามากี่คู่เนาะสำหรับวันที่ 11 นะคะนอยรอบแรกเลยก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะ ออก 995 นะคะ ล่าง 06 เนาะแอดเขียนผลผิด อ่ะล่าง 06 995 ล่าง 06 เด่นที่ 6 มานะคะ ถ้าใครนำ6ไปวิ่งไปรูดก็จะได้ 06 เนาะส่วนบน 95 มาคู่กับ 65 ตัวที่แอดเน้นนะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ 205 เด่นที่ 5 เรามานะคะ ถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดเนาะ3ตัวนี้ หรือว่าจะจับวินในนี้แอดก็พูดตลอดนะคะ ส่วนล่างก็หลุดไปเนาะ90 ในรอบปกตินะคะ 631 631 แอดหลุดไปนะคะ เด่นที่ 1 มา เด่นที่ 1 มา 31 แอดไม่มี ส่วนล่าง 52 52 มาในรอบปกติตัวที่แอดเน้นตรงๆเลยนะคะ ส่วนในรอบ VIP นะคะ 554 รู้ 54 ตัดออกไปแล้ว57 มาพี่น้อง 54 เราไปเข้าอีกในสูตรตารางนะคะ ส่วนล่าง 08 ก็หลุดไปนะคะ วันนี้ก็มา 2 คู่นะคะ พี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะแนวทางทุกๆ แนวทางเลยนะคะแอดก็พยายามทำเต็มที่แล้ว ของวันที่ 9 ย้อนหน่อยนะคะ ของวันที่ 9 แอดก็มา 1 คู่ ของวันที่ 10 นะคะ ก็มาในตัวเน้น 24 เช่นกัน แล้วก็97 นะคะ 97 ในรอบ VIP นะคะ วันที่ 9 วันที่ 10 นะคะ ย้อนแค่ 2 วัน แล้วก็วันที่ 11 อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราตามต่อกันของวันที่ 12 นะคะ พี่ๆจ๋าชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเด้อ แอดลงเป็นตารางให้แล้วก็มาลงโค้งสุดท้ายให้อีกทีนึงนะคะเผื่อพี่ๆอยากจะได้ตัวเน้นตัว เน้นๆนะคะ ไปพิจารณาดูเนาะสำหรับวันนี้นะคะฮานอยวันนี้ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ชุดโค้ง ตัวหนังสืออาจจะไปแล้วนะคะพี่ๆจ๋าเพราะว่าแอดเองก็ เริ่มตาจะปิดแล้วนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ3คู่ มาดูกันสำหรับตัวเด่นในวันนี้ ตัวเด่นนี้นะคะ เด่นนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดนะคะ เด่นสุดนะคะ เด่นสุดก็จะมี7นะคะ มี7 มี2นะคะ แล้วก็มี1เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะสำหรับ7นะคะแอดก็จะมี70นะคะพี่ๆจะ70นะคะแล้วก็79นะคะ27นะคะ29อ่ะไปไวหน่อยเนาะ แล้วก็1นะคะแอดมี10 1 7นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะสำหรับใน เด่นที่7เด่นที่7นี้แอดเน้นไปที่79เด้อหรือ76นะคะส่วน2เน้นไปที่29 1 1นี้เน้นไปที่10เดี๋ยวแอดไป จับ3ตัวให้ในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าในกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มของช่องใหญ่นะคะถ้าใครสนใจแอดไลน์ได้เลยเนาะแนวทางอันเดียวกันนะคะ79หรือ76นะคะ29หรือ26ชื่นชอบก็ตามได้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ